ทั้งภายนอกและภายในคำนี้ใช้ไม่ได้แค่กับคนครับผมกันรถคันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันคันนี้เลยนะแปลงเป็นหน้ามาเจตี้เรียบร้อยนะก็ Commuter หน้ายาวอันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจริงๆนะไฟหน้าโฉมหน้าบอกเลยว่าโคตรล้ำนะครับผมนะถุงยางนี่ก็ของโยโกเลยนะขอบ16 ปี 24ย้ำว่าปี 24 ใช้ยาวๆแถมที่สำคัญมี bird eye view ด้วยกล้องรอบคันเลยครับลูกค้าออโต้ครับลูกค้าออโต้แล้วลูกค้านี่เป็นไงทีเด็ดครับเปิดมาปุ๊บเบาะมิกกี้ทุกที่นั่งนะครับผมและที่เด็ดของเขาคืออะไรนี่มาดูเลยเบาะซ้ายขวาคู่นั่งของเขาเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าครับผมแล้วนี่ลูกเล่นของเขาเนี่ยผมเชื่อว่าคุณไม่เคยเห็นอย่างนี้แน่นอนอลังการงานสร้างมากนี่เบาะมีปรับอุ่นเย็นอุ่นร้อนได้ด้วยนะครับแถมปรับทิศทางได้ตามใจชอบและยังเท่านี้ยังไม่พอคุณเห็นลูกค้าตรงนี้ไหมลูกค้าเห็นตรงนี้ไหมนี่มีที่ช่องวางโทรศัพท์ครับผมนะแต่บอกเลยว่าข้างในเนี่ยมันมีสล็อตสามารถติดตั้งระบบ wireless charger ได้ถ้าลูกค้าอยากติดตั้งเพิ่มจัดซะใช้ได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานี่เห็นไหมเลือกตามใจชอบครับลูกค้าลูกค้าจะติดตั้งตรงจุดไหน นั่งเบาะหลังนี่บอกว่าเดินทางไกลๆนะบอกเลยว่าโคตรฟินเพราะอะไรเนี่ยแม่นึกว่านั่งดูดาวอยู่เห็นไหมเห็นไฟนี่นะครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะมันจะเป็นสีเขียวสีแดงสีฟ้ามันจะค่อยๆ run auto ตามแม่สีเดินทางไกลก็ไม่ต้องกลัวเบื่อครับผมนี่ทีวีจอเบอร์เรอร์นะนึกว่านอนอยู่บ้าน VIP วันนี้ไม่มีอีกแล้วข้างหลังก็ไม่ใช่ว่านั่งแย่นะลูกค้านี่เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูกันเบาะแถว2ก็นั่งสบายเหมือนกันหัวมิกกี้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแถว2แถว3เบาะมิกกี้จัดเต็ม VIP high class สุดๆนะครับผมและอย่างหนึ่งคันนี้ทีเด็ดของเขาเสน่ห์ของเขาคือความเดิมครับลูกค้าเห็นไหมสติกเกอร์เดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงนี่อยู่ครบทุกจุดไม่เคยผ่านการทำสีมาในต่อส่วนของข้างหน้ากันบ้างนะครับปึ๊บ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผมนะอันนี้เขาก็แต่งมาให้เพิ่มนะครับผมพวงมาลัยก็เป็น multifunction นี่เพิ่มเสียงลดเสียงคำสั่งเสียงใช้ได้จากตรงนี้เลยประตูไฟฟ้าเนี่ยทำมาคล้ายๆไม่ต่างกับเวนจูรี่นะคือสามารถมีระบบ on off ก็คือแล้วแต่เราจะเป็น manual ก็ได้หรือไฟฟ้าก็ได้แล้วแต่เราจะสันทัดก็ปุ่ม control จะอยู่ฝั่งขวามือแล้วกันส่วนจอเป็นจอ Android แท้ๆย้ำว่าแท้ๆเลยมี Navigator เรียบร้อยไอ้ระบบเขาอาจจะเห็นเป็นภาษาจีนนะใครที่ อ่านจีนออกก็ไปตั้ง language เอาเปลี่ยนภาษาเอา setting เป็นภาษาไทยเอาแล้วกันคันนี้มีระบบรองรับไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือว่าระบบ Android Auto นี่เห็นไหมระบบ Android Auto ก็กดตัวนี้ขึ้นมาหรือว่าจะเป็น Apple CarPlay ก็ได้ดีใช้ได้เหมือนกันเสถียรนะลูกค้าเห็นไหมลื่นปื้นลื่นปื้นเลยนะโอเคเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ส่วนกล้องรอบคันจริงๆอย่างที่บอกเห็นไหมเป็น bird eye view ที่ติดตั้งเพิ่มชัดเจนนะลูกค้าเป็นกล้องแล้วแบบ Full HD เลยก็ว่าได้นะนี่ระบบเครื่องเสียงจัดเต็มเลยเห็นไหมเขา Blue Wave มีระบบรีโมททีวีเครื่องเสียงเอาเนี่ยนะไฟข้างบนเนี่ยนะระบบเวลานี่ใครไม่ใช้อะไรก็ปิดไปดิ อ่ะถ้าเราไม่ใช้อะไรเลยก็ปิดไฟ นะแต่ถ้าคุณต้องการเดินทางนี่จัดเต็มครับ VIP เปิดอีกทีหนึ่ง โชว์ ปี 2023 ลูกค้า Commuter หน้ายาวปี 2023 และดูนี่ขอโชว์ไมล์นิดนึง ไมล์แค่ 45,000 นี่สวยขนาดนี้ภายในยังไม่พอหัวใจของรถคือห้องเครื่องไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อมาห้องเครื่องอ๊บนึงเห็นไหมทางซ้ายทางขวาไม่เคยไขเลยนะคานเดิมไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนแล้วนี่ห้องเครื่องแห้งๆเลยเห็นนะ mark เดิมจากศูนย์ทุกอย่างห้องเครื่องอยู่หมดนะ แต่งแค่ภายในให้มัน VIP i card เฉยๆนี่ mark เดิมจากศูนย์อยู่ครบอ่ะย้ำราคาหน่อยแล้วกันคันนี้ Toyota Commuter หน้ายาวนะแปลงหน้าเป็นมาเจตี้แต่ง VIP เต็มลำฝาท้ายไฟฟ้าประตูข้างไฟฟ้าทุกอย่างเปลี่ยนให้หมดรวมถึงยางไม่ปี 24 ด้วยแต่ราคาอยู่เท่าไหร่รู้ไหม1,590,000 บาทครับลูกค้าแค่ไอ้ตัวรถอย่างเดียวออกห้างก็เป็นล้านแล้วแล้วคุณแต่งได้ราคาขนาดนี้คุณต้องใช้งบเท่าไหร่2 ล้านเอาอยู่หรือเปล่าใช่ไหมเอาไปคันนี้ไงก็คุ้มนะจะใช้ในครอบครัวก็ได้ใช้วิ่งรับแขก VIP ก็ดีนะยังไงคุณก็ตัดสินใจแล้วกันคุณจะไปใช้ประเภทไหนเนาะแต่ถ้าต้องการดูรถคันจริงแนะนำเข้ามาได้เลยครับผมนะที่กฤษฎากู๊ดคาร์มาดูคันจริงมาที่นี่เป็นนี่แน่นอนยังไงก็ฝากคันนี้ไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยมีคันเดียวช้าหมดอดนะจ๊ะเห็นไหมเมื่อกี้แล้วด้วยนะแค่40,000นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ